รู้ได้ยังไง นั่นรู้ได้เพราะความสัตย์ความจริงนั่นตรงนั้น นั่นถ้ามีสัจจะความจริงมีศรัทธากล้าในธรรมในวินัยในเรื่องมรรคเรื่องผลชนะ ขาดเลยในปัจจุบันไม่สงสัย นั่น ไม่มีคำว่า สิ่งของอย่างอื่นที่จะเข้ามาขวางกั้นได้เลย เปรตผีหน้าไหนจะมาเข้ามาที่ไม่มีทางถ้าศรัทธากล้าในธรรมในวินัย มีความเชื่อความเลื่อมใสว่ามรรคผลปณิพพานยังอยู่ตลอดกาลตลอดกาลตลอดกาลไม่สิ้นไปไหน นั่น อย่าลืมนะว่าถ้าศรัทธาขึ้น นำหน้าแล้วอินทรีย์แก่กล้านะ นั่น อินทรีย์ห้าพละห้าศรัทธาต้องกล้านะ ถ้าศรัทธาไม่กล้าอินทรีย์ก็ไม่แก่กล้าพละกำลังก็ไม่แก่กล้า นี่พูดให้ลูกให้หลานฟังนะพูดให้พวกชาวพุทธทั่วโลกฟังเราเป็นของเราอย่างนั้นแล้วแต่นะ นี่เรารู้เราเห็นของเราอย่างนั้น จึงแสดงด้วยเหตุด้วยผลที่สมบูรณ์บริบูรณ์ที่เรารู้เราเห็นมาหากไม่มีในตำรา แต่เป็นการรู้การเห็นที่บอกสมบูรณ์บริบูรณ์ของเรานะ อยากให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผล ไม่อยากเห็นพระพุทธศาสนาเสื่อมไปดังที่เห็น แล้วเอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาพระพุทธศาสนามาเทศเหล่เทศเสียงเทศตลกโปกฮาไม่อยากให้มีไม่อยากเห็น นี่นี่ด้วยความเมตตาสงสารกันนะ เออเธออาจจะไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส ในเรื่องมรรคเรื่องผลและไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสในเรื่องบุญเรื่องบาปในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์ในธรรมในวินัยเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องนั้น อันนี้แต่เราพูดด้วยความเมตตากันเพราะเรานี่มีความเชื่อความเลื่อมใสนี่เหตุผลตอนนั้น เชื่อว่าบุญมีบาปมีนรกมีสวรรค์มี มรรคผลปณิพานมีเมืองปณิพานมี อรหันต์มีโสดามีสกิทาคาอนาคามีในปัจจุบันไม่สงสัย นี่เราแน่ใจใจของเราอย่างนั้นนะใครจะว่าไงเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะนี่พูดให้ฟังเพื่อเป็นธรรมทาน ตั้งแต่เป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบ จบเกมแล้วนี่เหมือนกับไม่มีอะไร เหมือนไม่เอาอะไรอยู่สักแต่ว่าอยู่ พูดแต่สักแต่ว่าพูดไปสักแต่ว่าไป เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างจบเกม ไม่มีการอุบัติขึ้น ไม่มีการตั้งอยู่และไม่มีการดับไป เสมอ ไปหมด อาจจะจะพูดถึงนะ เหมือนความรู้สึกเสมอ สติ มันไม่ได้โดดเด่นเหมือนตั้งแต่ก่อน ปัญญาไม่ได้โดดเด่นเหมือนตั้งแต่ก่อน ทุกอย่างเหมือนปรับสภาพเป็นมัชฌิมาพอดีหมดเลยนะ นี่เป็นอย่างนั้นนะเราเป็นอย่างนั้นก็แล้วแต่ของหมู่คณะนะแล้วแต่ของใครของมันของเราเป็นอย่างนั้น หรือจะมีผู้คิดในแง่บาปกุศลเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย มีลูกหลานที่พูด แล้วก็ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรล่ะทางโลกเขาว่าคอมเมนต์มา บอกว่าในขณะนั้น ครูบาอาจารย์อาจจะขาดสติ เรามานึกตึกตองดูเราก็เลยเทศให้ลูกให้หลานฟัง มันคนละอย่างนะลูกหลาน อีกอย่างผู้หวังมรรคหวังผล หวังมหาปรินิพพานอีกอย่างผู้ที่อยู่ในสมาบัติธรรมดา ต่างกันราวฟ้ากับดิน ไม่สามารถที่จะเข้ากันได้ ลูกหลานต้องออกจากสมาบัติ แล้วมีสติเต็มที่ก่อนที่จะเข้าสู่สัพเพธัมมาอนัตตา เมื่อเข้าสู่สัพเพธัมมาอนัตตาจบสิ้นปั๊บ สติ ก็จะปรับสภาพ ปัญญาก็จะปรับสภาพทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไร เหมือนกับวางภาระ ไม่มีคำว่าสมาบัติเข้าไปยุ่งเพราะออกจากสมาบัติแล้ว แต่เหมือนกับอิงอาศัยซึ่งกันและกัน ระหว่างสมาบัติที่เรียกว่านิโรธสมาบัติเหมือนลูกเหมือนหลาน ที่ พูดวันนั้น นี่ พอนิโรธสมาบัติตัวนั้น มันก็ยังเป็นสมบูรณ์นะที่พูดเนี่ย แต่หลวงปู่ใช้คำพูดที่บอกว่ามันอิงอาศัยซึ่งกันและกันคำว่านิโรธะคือตัวดับทุกข์ เป็นสมาบัติ ที่เป็นอีกแบบหนึ่งถ้าจะพูดถึงสมาบัตินะ นั่นแต่พูดถึงการปรับสภาพของมันนะของลูกของหลานก็เป็นแบบนี้เราก็ยกไว้นะผิดหรือถูกก็รู้แก่ใจของตัวเอง ของพระลูกพระหลานของหมู่คณะของครูบาอาจารย์เป็นแบบนั้นก็แล้วแต่นั้นเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายของเราเป็นแบบนี้เป็นหนึ่งของมันอย่างนี้ เมื่อมันตัดสินปัญหา คำว่าสเพธัมมาอนัตตานี่ มันไม่ใช่ว่าสติขาดนะขอให้พวกเธอทั้งหลายเข้าใจด้วยสติเด่น มหาสติเต็มภูมิเข้าใจหรือยังรู้การจุติ หมุนรอบในวัฏฏะ จากจุดกามภพรูปภพอรูปภพหมุนกันอยู่จนสุทธาวาสห้าชั้นหมุนกลับมาในกามภพรูปภพอรูปภพสุทธาวาสห้าชั้นหมุนกันอยู่อย่างนี้ สติไม่มีคำว่าห่าง มันก็จ้องกันอยู่อย่างนี้ เหมือนกับพญาราชสีห์จะจ้องจะตะครุบเนื้อ ถ้าเนื้อสะบัดเมื่อไหร่ก็คือตะครุบปั๊บ ทำนองนั้นแหละ รู้จนวาระสุดท้าย เมื่อ จิต ที่มันหาช่องเกิด แล้วความเบื่อหน่ายมันเกิด ทิ้งจิต พวกเราเข้าใจยัง ถ้าไม่ทิ้งจิตคุณก็จมที่ มันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่มีวันที่จบสิ้นที่นั่นแหละคำว่าสัพเพธรรมานัตตาเนี่ยจิตมันหาทางเกิดนะเข้าใจหรือยังตอนนี้มันหมุนไปตามวัฏฏะนี่มาหาทางเกิดนะกามภพรูปภพอรูปภพนี่สุทธาวาสเนี่ยมันหมุนหาทางเกิดนะนี่หมุนหาทางเกิดแต่เมื่อจิต ตัวนั้นนั่นน่ะคือสติมันเต็มที่มันเกิดเบื่อหน่าย เมื่อมันเบื่อหน่ายปุ๊บ ผางออกตรงนั้นเลย ไม่มี เพราะมันขาดสะบั้นออกจากกัน สติก็จะเต็มที่ของมัน ไม่มีคำว่าที่จะออกมาออกมาเพ่นพ่านที่เหมือนพวกเราทั้งหลายคิดกันนะมันคนละอย่างนะนี่พูดให้ฟังตรงๆเลยนะสติมันจะเต็มที่ของมัน นั่นนี่นี่ให้ไว้เพื่อเป็นธรรมทานนะแล้วแต่ของพวกท่านทั้งหลายนะเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายในพวกท่านทั้งหลายจะว่าเราขาดสติหรืออะไรเราก็ไม่เข้าไปก้าวก้าวก้าวก่ายนะเพราะของใครของมันนะนี่พูดให้ฟังด้วยความเมตตากันนะนี่คือมันจะหมุนเข้ามานี่สติมันจะเต็มที่นี่นี่ก่อน ที่มันจะลงเอยกันที่สัพเพธรรมานัตตานี่สติมันจะเต็มที่เรียกว่ามหาสติเข้าใจหรือยัง มหาปัญญาเคลื่อไปด้วยกัน นี่มหาปัญญาใหญ่สติไปไหนไปด้วยกันอ่ะนี่แหละมหาสติมหาปัญญาหมุนไปร่วมกันหมุนไปด้วยกันไม่ได้เกี่ยวกันนะนี่พูดให้ฟังนะนี่เราเห็นของเราอย่างนั้นหรือจะบอกว่าขาดสติก็แล้วแต่นะหมู่คณะครูบาอาจารย์หรือแล้วแต่ใครของใครของมันนะของเราเป็นอย่างนั้นนี่พูดให้ฟังนี่เป็นธรรมทานนะมันไม่ได้ขาดสติมันสติเต็มที่ปัญญาเต็มที่ในขณะนั้นที่เรียกว่ามหาสติมหาปัญญาเข้าใจยังมันหมุนเข้ามันอยู่อย่างนั้นนะ เออนี่ของเราเป็นอย่างนั้นนะ มันยังคล้ายๆอ่าชนิดที่บอกว่ามันเป็นประวัติปั๊บ เมื่อจิตมันประวัติปั๊บสติก็จะปรับปั๊บนี่จะรู้เลยขณะที่มันจะรู้ว่าจะเกิดก็ได้ก็เกิดก็ได้นี่เขาเรียกว่ามันสะบัดปั๊บ นี่จิตนะมันสะบัดปั๊บสติจะรู้นี่ว่ามันสะบัดนี่มันจะหนีไปไหนนี่มันก็รู้กันหมดนี่มันก็จ้องกันอยู่นี่มันไม่ได้ไปไหนนี่นั่น มันจะขาดสติไปได้ยังไงเพราะมันเห็นของมันอยู่นี่นี่นั่นมันเป็นรูปเป็นร่างของมันก็เหมือนเราเห็นนี่เอ้ามองดูอย่างนี้เราไม่เคยห่างสายตานี่อ้าวลูกจะนั่งอยู่ยังไงเราก็รู้หมดรู้หมดเห็นหมดนี่ลูกจะลุกไปไหนเราก็รู้หมดเห็นหมดแล้วมันจะขาดสติได้ยังไงนั่นเรื่องของเรื่องมันนั่น ที่เราเห็นของเรางั้น แต่ลูกหลานจะบอกว่าเรานี่ขาดสติอ่ะก็พิจารณานะของใครของมันนะก็สาธุนะลูกหลานนะนี่ของหลวงปู่หลวงตาเป็นรูปนี้ของลูกหลานอาจจะเป็นแบบหนึ่งนะ อาจจะเป็นนิโรธอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะนิโรธสมาบัติที่ลูกหลานพูดนะนะหรืออาจจะเป็นที่หรือจะเป็นของลูกหลวงปู่ใช้คำว่าอาจนะเพราะหลวงปู่ไม่ได้สนใจกับสิ่งนั้นของลูกของหลานนะนี่เราของเราเป็นอย่างนั้น มันมีสติเต็มที่นะนี่ขอให้พวกเราเข้าใจนะ จ้องกันอยู่ตลอดนะ เวลาที่รู้ว่าอาจจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้พอรู้ตัวเองว่าติดจุดต่ำก็ปั๊บ สติจ้องปั๊บ นี่อะไรเป็นตัวสะบัด นั่นแหละ นั่นแหละอะไรเป็นตัวสะบัดก็จะรู้ เอาละตอนนี้มันเริ่มแล้วจิตเนี่ยมันก็หาทางเกิดที่เข้าใจอย่างตอนนี้มันก็หมุนที่ตอนนี้หมุนตามวัฏฏะ ครับวัฏฏะคือวนหมุนเป็นวงกลมนี่มันไม่ออกนะนี่พูดให้ฟังนะมันหมุนของมันนี่มันไม่ออกนะ จากจุดกามภพรูปภพและอรูปภพจากมนุษย์ไปเลยนะหมุนไปดังที่เล่าให้ฟังบ่อยครั้งหมุนไปหมุนไปหมุนไป จนหลายรอบ นั่น พอตอนนั้นที่จะไปเบื่อหน่ายจริงๆนี่ไปเบื่อหน่ายอยู่ที่สุทธาวาส แล้วไม่ได้สงสัยพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนะ อืมไม่ได้สงสัยที่พระพุทธเจ้านี่คือพ่อเรานี่แม่เราครูเราศาสดาเรานี่ออกจากสมาบัติทุกสมาบัติผางเข้าสู่มหาปรินิพพานเข้าใจยังไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นแล้วก็จะสงสัยกันทำไมก็รู้ด้วยกันเห็นด้วยกันนี่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี่ไปสงสัยทำไมอ่ะนั่นมันเห็นกันมันอยู่ที่นี่แล้วใครจะขวางกันได้ใช่ไหมล่ะนั่นในการรู้การเห็นมันก็ต่างอันต่าง คนต่างที่รู้ที่เห็นนะเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพราะว่ากรรมฐานสี่สิบห้อง ที่หมู่คณะหรือที่ใครที่พูดเข้ามานั่นเราก็ยอมรับยอมรับคือยอมรับฟังแต่ของเราเป็นอย่างนี้แค่นั้นเอง นั่น